อาจารย์ครับสสิ่งที่เราควรอยู่ใกล้ที่เราควรเข้าหาแล้วทาให้เรามีความสุขมีอะไรบ้างครับนักปราชญ์ท่านบอกว่า 3. สิ่งที่อยู่ใกล้แล้วจะทําให้เรามีความสุขนั่นก็คือหนึ่งธรรมชาติธรรมชาติสกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรสมสมาธิภาวนาสมาธิภาวนาลูกรู้ไหมว่าทําไม 3. สิ่งนี้เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ยจะทําให้มีความสุขทําไมครับ 1. ธรรมชาติ ที่เราอยู่ใกล้แล้วทําให้เรามีความสุขลูกก็ลองสังเกตอย่างตอนเนี้อะเรามานั่งอยู่ท่ามกลางลาําธารใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าผ่อนคลายสุดชื่นรื่นรมในหัวใจมากๆครับโดยที่ไม่ต้องพยายามทําอะไรเลยครับสายลมอ่อนๆความเย็นจากสายน้ำครับแล้วก็ความสดชื่นครับเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยและสิ่งเหล่านี้มันทําให้เราเนี่ยผ่อนคลายไหมครับผ่อนคลายเนี่ย การอยู่ใกล้ธรรมชาติมันจะทําให้เรานะ่ะผ่อนคลายโดยอัตโนมัติครับตึงเครียดมาเมื่อไหร่เข้าไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเราจะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเรา่สดชื่นรื่นรมครับแล้ว 2. กัลายาณมิตรก็คือคนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวกครับเวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเนี่ยเราจะได้ความคิดดีๆได้แรงบันดาลใจดีๆได้ฟังอะไรดีๆครับแล้วก็ได้แบบอย่างดีๆเราจะรู้สึกว่าเออชีวิตมันมีพลังงาน ที่จะทาให้เราอะกล้าที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรพัฒนาอะไรต่อไปครับในทํานองกับการถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบพูดลบทําลบ,บ,บก็มีแต่หดหูท้อแท้ดีไม่ดีซึมเศร้าจะถามหาใช่ใช่ไหมใช่ครับแล้วสามสมาธิภาวนาทุกวันถ้าเราได้นั่งสงบสงบทุกๆวันนะตื่นเช้ามาก็ดีก่อนนอนก็ดีหาเวลานั่งสงบสงบสักห้านาทีสิบนาทีรเราจะสัมบัติได้เลยว่าในความสงบนั้นนะมันมีความ ลอดโปร่งโล่งบักเหมือนกับว่าเรามีทาน,น้ำพุกอยู่ภายในนะเราจะสดชื่นรื่นรมโดยที่ไม่ต้องพยายามทําอะไรเลยนี่เป็นความสงบที่มันเป็นผลดีต่อชีวิตเพราะว่าอะไรกายกับใจมันได้พักผ่อนสารแห่งความสุขมันก็จะไหลหลั่งทางทนอาบไปทั่วสระของกายดีต่อกายดีต่อคุณภาพชีวิตนี่คือ3มสิ่งที่ อยู่ใกล้แล้วมีความสมครับฉะนั้นถ้าลูกอยากมีความสงนะง่ายๆ,ๆเลย 1. อยู่ใกล้ธรรมชาติคสอ,อยู่ใกล้คนที่เป็นแหล่งพลังงานทางบวกบและสาอยู่กับความสงบในจิตใจครับ